ดีที่สุดเพราะว่าเวลามันเกิดกลิ่นแก๊สกลิ่นโรคอะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้โชยขึ้นนะครับมันก็จะไม่โดนไข่รุ่นอื่นรุ่นที่2นะครับชั้นที่2ชั้นที่3เนี่ยจะโดนแก๊สเข้าไปเต็มๆฟักไข่รุ่นที่3รุ่นที่4รุ่นที่5ไม่ฟักหรือบางทีตายยกตู้นะครับวันนี้ คลิปนี้มีคำตอบนะครับคลิปนี้เหมาะสำหรับมือใหม่ที่กำลังใช้ตู้ฟักไข่อยู่หรือถ้าเกิดว่าผู้ที่สนใจที่จะทำฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่แล้วก็คิดที่จะใช้ตู้ฟักไข่ก็ควรจะดูไว้เพื่อเป็นความรู้นะครับ19 สิงหา 2564นะครับ29 สิงหา 2564อุ๊ย ดึงออกมาสินี่คือ ไก่นะครับไก่พันธุ์ไข่แท้นะครับที่กำลังฟักออกมาเป็นตัวนะครับจากตู้ฟักไข่ที่ไม่จำเป็นต้องกลับไข่เลยนะครับไม่จำเป็น ต้องกลับไข่เลยนะครับฟักออกมาได้ ดีมากนะครับผม นี่นะครับที่ผมย้ำนะครับย้ำอยู่ตลอดนะครับเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องกลับไข่นะครับถาดเกิดนะครับถาดเกิดผมแนะนำให้อยู่ข้างบนนะครับผมให้อยู่ข้างบนจะดีที่สุดเพราะว่าเวลามันเกิดกลิ่นแก๊สกลิ่นโรคอะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้โชยขึ้นนะครับมันก็จะไม่โดนไข่รุ่นอื่นๆนะครับผมถ้าเกิดว่ามันอยู่ข้างล่างนะครับมันโชยขึ้นเนี่ยไข่รุ่นที่2นะครับชั้นที่2ชั้นที่3เนี่ยจะโดนแก๊สเข้าไปเต็มๆนะครับแต่มันจะทำให้เชื้อไข่เนี่ยมันตายได้นะครับถ้าเกิดกรณีว่า มันใกล้ละนะครับมันใกล้ละเสร็จปุ๊บเราก็ย้ายจากชั้นพวกนี้นะครับผมให้มาอยู่ที่ถาดเกิดนะครับผม ถาดเกิดวันนี้ก็ได้มานะครับ ก็1 2 3 4 5 6 7 7นะครับผมแล้วก็กำลังเจาะนะครับอีกหนึ่ง นะครับเจาะกำลังเจาะนะครับ นี่เห็นไหม เนี่ยก็กำลังเจาะกำลังออกมานะครับ ออกมาอันนี้ก็เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆนะครับผมพวกเนี้ย นี่นะครับผมตู้ฟักไข่มันไม่จำเป็นต้องกลับไข่หรอกครับเพียงแต่ว่าคือเราวางพื้นที่ให้มันถูกต้องนะครับวางพื้นที่ให้มันถูกนะครับห่างไกลจากพัดลมห่างไกลจากประตูหน้าต่างก็พอแล้วประตูหน้าต่างความชื้นและอุณหภูมิรักษาให้มันนิ่งที่สุดนะครับผมพอมันนิ่งอุณหภูมิมันไม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเดี๋ยวมันก็ฟักเองนะครับดูแลเรื่องของความสะอาดด้วยนะครับผมไข่อย่าลืมเขียนวันที่อะไรให้เรียบร้อยเราจะได้รู้กำหนดรู้เวลาว่ารุ่นไหนนะครับมันพร้อมจะเกิดเราจะได้ย้าย นะครับ นี่ครับฟักออกได้ตลอดนะครับผมพยายามทำให้มันเป็นปัจจุบันที่สุดนะครับทำให้เพื่อนๆดูไม่เอาคลิปเก่าไม่เอา ของเก่ามาเล่าใหม่อึบอึบ นี่ครับผม ออกมาได้เรื่อยๆนะครับ มีไหมข้างล่าง โอ้ยังมีอีกตัวหนึ่ง ข้างบนนะครับเดี๋ยวออกไปนะครับพอดีวันนี้แดดดีนะครับผม ลองเอาไปเจอแดดนะครับ นี่ก็ได้มาหลายตัวเลยลูกไก่พันไข่แท้นะครับผมอีกประมาณสัก3เดือนนะครับประมาณ3เดือนผมก็จะมีไข่ เชื้อไก่พันไข่แท้นะครับก็คือพร้อมให้บริการอย่างเต็มที่เลยนะครับช่วงนี้ก็คือผมขอฟักเอาเองก่อนนะครับให้มันได้ให้มันพอ นะครับ ครับก็ได้มา นี่นะครับได้มา เป็นเพื่อนของเขานะครับ ออกมาเยอะนะครับผมพวกเนี้ย ลูกเกียร์พวกเนี้ยไม่จำเป็นต้องกลับไข่เลยนะครับ ไม่จำเป็น ครับออกมาเยอะแยะเลย ครับโอเคนะครับผมก็อยากให้ คิดตามหลักนะครับผมก็จะมีคลิปให้ดูนะครับผมเกี่ยวกับท้ายคลิปนะครับมันก็จะขึ้นตรงท้ายคลิปอ่ะ5ขั้นตอนนะครับคือตู้ฟักไข่แบบไหนก็ฟักดีนะครับลองไปฟังคลิปดูข้อมูลตรงนั้นดูนะครับ โอเคครับ